พี่น้องจ๋า
ดูได้นะพี่
ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะผักสดจากรถพุ่มพวง มาพี่น้องมามากิน ผักคือเก่าล่ะผักคือเก่าผักผลไม้ผลไม้ผักสดนะคะผักสดจากรถพุ่มพวง ผักสดจากรถพุ่มพวงค่ะ ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวง แตงโมลูกใหญ่ แตงโมลูกใหญ่จ้า กวางตุ้งฮ่องเต้
รอดอคืออะไรวะ ไอติมแล้วแล้วไอ้นี่ของเองไปไหนวะ
กะหล่ำปีสวยๆนะคะกะหล่ำปีสวยๆผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มะเขือเปราะมะเขือยาวมีแตงล้านแตงกวานะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้าผักสดจากรถพุ่มพวง ผักสดถุงละสิบบาทสิบบาทจ้า แตงโมลูกใหญ่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่